วันนี้เจ๊ไก่จะพาทุกคนดูแลผิวหน้าด้วยการใช้ว่านหางจระเข้เพื่อลดฝ้ากระแล้วทำให้ผิวของเราเนียนนุ่มและชุ่มชื้น บอกเลยว่าสูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันเช่นเดียวกัน อันดับแรกตัดว่านหางของเรามาเพื่อให้น้องสลดยาง เพื่อให้ยางเหลืองๆออก หรือจะนำน้องไปล้างทำความสะอาดแช่น้ำเกลือก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้ เมื่อได้ว่านหางมาแบบนี้เช็คให้ดีว่ายางเหลืองๆหมดหรือยัง ถ้ามันเป็นใสๆแบบนี้ไม่มีความเหลืองของยาง แสดงว่ายางล้างออกจนว่าหมดแล้ว หลังจากนั้นก็หยดน้ำมันมะพร้าวลงไป 2-3 หยดค่ะทุกคน แล้วก็นำน้องมาถูวนๆเบาๆบนหน้าของเราแบบนี้ประมาณ 1-2 นาที ก่อนที่จะถูต้องล้างหน้าทำความสะอาดของเราให้เรียบร้อยซะก่อนนะ แล้วก็พอกต่อไปประมาณ 30 นาทีหรือ 20 นาทีก็ได้ค่ะทุกคน แล้วก็ล้างหน้าออกด้วยน้ำสะอาดแบบนี้ หลังจากนั้นใช้โฟมล้างหน้า หรือสบู่ที่เราใช้เป็นประจำสำหรับการล้างหน้าอยู่แล้ว ล้างต่อเพื่อให้หน้าของเราสะอาด ให้ว่านหางจระเข้หลุดออกจากผิวหน้าของเราให้ได้มากที่สุด สูตรนี้บอกเลยว่าถ้าเราทำเป็นประจำ หน้าเราก็จะชุ่มชื้น ผิวเราก็แลดูดี ริ้วรอยจุดด่างดำต่างๆ มันก็จะค่อยๆจางลงไป แต่น้องค่อนข้างใช้ระยะเวลายาวนาน แต่ถ้าเรามีวินัยและทำเป็นประจำทุกวัน ความขาวใส ความเนียนนุ่ม ความชุ่มชื้น เจ๊ไก่บอกเลยว่าได้แน่ๆค่ะทุกคน ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเรา ขึ้นอยู่กับใจทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน เพียงแค่นี้เราก็ได้หน้าที่สะอาด เนียนนุ่ม และชุ่มชื้น จากธรรมชาติล้วนๆจ้า บอกเลยว่าใครทำใครได้